ไอ้อย่างนี้มันต้องแบ่ง
อืมต้องมองเป็นสองส่วน
บางอย่างเนี่ย แล้วมีคนทำได้
อืมทำได้คือทำให้คนรักคนหลง
ใช่แต่ว่า
ฮะ
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่แน่นอนนะ
อืม
พอถึงเวลามันเสื่อมมันก็เสื่อม
ฮะ
พอมันเสื่อมเนี่ยปัญหาเกิดอย่างแรงเลย
อื
แล้วยิ่งคนนั้นไปสำนึกถึง
ม
ความถูกต้องความอะไรต่ออะไรยิ่งทรมานตัวเอง
อืม ฉะนั้นถามว่ามีไหมหลวงพ่อก็เห็นเคยประจักษ์อยู่ว่ามี
มี
แต่ว่าถ้าคิดจะให้ใครรักแล้วเนี่ยอย่าไปคิดถึงคำว่าหลงดีกว่า ให้รักแบบรู้ตื่นเบิกบานไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่เป็นพุทธศาสตร์ดีกว่าใช่ไหมหลวงพ่อเพราะไม่งั้นพอหายหลงหายงงแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ถูกต้อง
<chuckles> มันจะทำให้เกิดความ วุ่นวายเยอะแยะเลยถ้าในแง่พุทธศาสนา พุทธศาสตร์ที่จะทำให้คนรักคนหลงเรียกสังขวัตถุสี่ครับธรรมะที่ยึดใจคนไว้ได้ใช่ไหมเพราะทานรู้จักให้หวาน พูดจาอ่อนหวานเรียกปิยวาจา มีประโยชน์อัตถจริยาทำตัวให้เป็นประโยชน์กับเขาแล้วก็อัตถจริยาสมานตตาวางตนให้เหมาะสมหรือวางตนสม่ำเสมอ เขาจำเป็นคำง่ายๆบอกว่าทานหวานมีประโยชน์เสมอหรือ โอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ผู้คนหรือสงเคราะห์ประชาชนแล้วก็วางตนเหมาะสมอันนี้คือพุทธศาสตร์ที่จะทำให้คนรักโดยไม่ต้องหลงและมงไม่ลงจะงงมากนี่ไม่รู้มายังไง